นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบ มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงกับวันจันทร์แรม สิบสี่ ค่ำเดือน สี่ ปีขาน วันนี้เป็นวันโกนนะครับเหมาะแก่การมงคลเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆสีความสำเร็จของวันนี้คือสีโทนดำสีม่วงแก่สีเปลือกมังคุดสีอับโชคของวันนี้คือสีแดงสีเลือดหมูสีเลือดนกทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศหรดีหรือทิศตะวันตกเฉียงใต้ ทิศอับโชคของวันนี้คือทิศอีสานหรือทิศตะวันออกเฉียงเหนือเครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือนิลพลอยสีดำหินสีดำเด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือสระทุกตัวและออ่างเด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือดอชดาตอปตักถอฐานทบโดนทอพุทธเท่าและนอนเนน เด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดเช่นเดียวกันนะครับตัวใดตัวหนึ่งนำคือดอเด็กต่อเต่าถอถุงทอทหารทอธงและนอนหนู เลขมงคลวันนี้เลขสองเลขหกและเลขเจ็ด Mindset วันนี้เดลคาร์เนกี้กล่าวไว้ว่า ความมหัศจรรย์หลายอย่างที่เกิดขึ้นในโลกเริ่มต้นจาก การฝันกลางวันของคนบางคนขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านนะครับเสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ